ให้รวยทุกๆคนเลยนะคะ หลานคนนี้ไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆพวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วย งานหลวงให้เพิ่มขึ้นไม่ขาด ยามราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยกันกินกันยังไม่เบา ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราแต่อย่าลืมสองเท้าติดอากลับมาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีให้อาสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้อาขอรวยอารวยรวย
เอาเบิ้ลรวยเลย
ขอให้รวยขอให้รวย
โอ้ยติ๊บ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  โอ้ยขอบคุณค่ะจุ๊บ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  ติ๊บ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  เก็บติ๊บก่อนนะ ฮะ
ปรีขอให้อาสุขดีขอให้อาร่ำรวย
ก็ดูสิ แล้วในคาราโอเกะมันมีแค่นี้เลย
เยอะแยะ
ก็พิมพ์ไปดิ นี่มันถ้ามันเป็นเพลงนั่นเรามันก็พิมพ์ขึ้นไปได้เลยไง
เยอะแยะครับ เพราะว่าไม่มีใครร้องอ่ะ
เออไม่มีใครร้องหรอกมีเราร้องนี่แหละเขากินกัน เอาโปรดมองไหม จะร้องได้ไหม
โดนตีดี
เออ
โคตรมองเพลงร้องไงอ่ะ
ก็ไปลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง ก็ร้องมานี่แหละ อ่ะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ขอไปเติมพลังก่อนนะ ไอ้นุลก
เธอหยุดหายใจ รักฉันเข้าไป ใจ
เอามีมันมีกี่ผู้หญิงเอาไว้
เออ ก็ร้องไปดิ
แดงเหมือนเธอลงแดงอยู่ตรงนั้น เธอ
คือนางฟ้าที่เดินบนดินเองคน
เดี๋ยวกูเอาตอนปวดมองดีกว่าเสียงกูสู้
หน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนงาม
มาเลยนะนำถ้ารีบๆมานะ
ให้ฉัน มีแต่
นำบอกแดก
ที่อยู่ข้างในคือคำว่ารักจากใจของคนเสอเสอ
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจเธอได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน จึงมีอะไรให้เธอมากมาย หัวใจของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้ หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอมผูกไว้ให้เธอคนเดียว
มีไอ้นี่ด้วยนะ เสียตาน้อยอ่ะ
เพลงอะ
เออ
แค่กระต่อยนี่กันนะ
มันมีไหม
ไม่รู้
ก็ดูที่ในนั้นเลยนะมีไหมเสียตาน้อย
เสียตาน้อย
เสีย
มันมีคีย์ผู้หญิง
เออต้องเอาคีย์ผู้หญิงว่าคีย์ผู้ชายมันเสียงต่ำกูแบบเนี่ยช่วงต่ำมึงร้องไป <laughs> แนะนำดูอยู่
เธอคือนางฟ้าที่เดินบนดินคนอย่างเรา
เออ
ไม่เพลงก็มาดิคะเปล่า
ก็มาดิค่ะ
หนูช่วยนึกเพลงหน่อยดิ เขาอะก็เป็นสติง เราไม่เป็น อ๋อ นี่เชื่อมต่อเน็ตเหรอ อ่ะ ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน
ได้
อันนี้ไงเพลงของอีทอมนั่นน่ะหวานอะไรนะ รักนะต้าหวานมาอยู่ เพลงอะไรอ่ะ
แค่ตาน้อย
ไม่เคยฟังอ่ะ อ่า อ่ะไปกินก่อนไปกินไปกินกันไป อ้าวแล้วกู ไม่รู้จักชื่อ น้ำถามว่าร้านอยู่ไหน ข้างๆร้านส้มตำ ข้างๆร้าน4,000 พี่เราซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ เออก็ว่าแหละมันแปลกๆนะ
คอย บ่เกี่ยวเด้อ บอกเคยเกิดที่สาวที่เจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาตอนตอนบ่สิเมื่อนอนบ่ได้อยากเมีย เจ้าครับ แต่ออกมาท้องเกือบได้นอนกลางเรา ออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล ยอดผู้มาเสือเขายิ้มไป ผู้บ่าวจับได้ไปไว้เจอทัน ตั้งแต่วันที่เมากระโดดเล่าเลี้ยวเลี้ยว ใส่ ให้เสียวสันหลัง เป็นแม่เป็นตาสักแค่นั้นตอนเวอยากให้เศร้าใจ ออกมาจีบเบาเกิดได้เข้าโรงพยาบาล ยอดผู้สาวเสือเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้ไปไว้เจอทัน ใจ กระโดดเล่าเดียวเดียวเกือบใส่เดียวไปเสียสันหลังเป็นนั่นเป็นตาสักแค่ น้องรักอยากให้เศร้าสา
นก เพลง
อยากให้ทุกคน
ยังถ้าพี่มามันเจ๊จะมองตรงนี้ไม่เห็นนะ เดี๋ยวให้เอ็งบุ๊กเองเหนื่อยต่อ